และคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ในสิ่งที่ผมต้องใช้เวลาในการปรับตัว อย่างแรกเลย ผู้คนที่นี่ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษสำหรับผมตอนแรกที่มาอยู่เฉิงตูก็จะมีเพื่อนที่คอยช่วยเป็นล่ามให้ตลอด ไม่ว่าจะการไปทานข้าว ส่วนใหญ่ร้านอาหารก็จะใช้ภาษาจีนทั้งหมด ไม่ว่าจะการสื่อสาร หรือว่าเวลาที่ต้องสั่งอาหาร และสิ่งที่ยากไปกว่านั้นก็คือแอปพลิเคชันต่างๆ ในจีน ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลย แต่ก็ยังโชคดีที่มีแอปหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนภาษาได้ นั่นก็คือแอป Alipay แต่ยังไงก็ตาม การเรียนรู้ภาษาก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากมากเกินไป เพราะตัวผมชอบพูดคุยกับคนอื่นไปทั่ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังใช้เวลานานอยู่ครับ กว่าผมจะเริ่มเข้าใจภาษาจีนได้มากขึ้นก็ใช้เวลาไปอย่างน้อย สาม ปีได้เลย แต่พอเข้าใจภาษาจีนมากขึ้น ทุกอย่างก็ง่ายขึ้นด้วยเลยครับ อย่างที่สอง คนจีนโดยส่วนมากมักจะพูดเสียงดังมาก ไม่ว่าจะนั่งทานข้าวอยู่โต๊ะเดียวกันก็จะเหมือนตะโกนคุยกันตลอด และโดยเฉพาะตามท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถเมล์ รถบรรทุก รถมอไซค์ ก็จะชอบบีบแตรกันตลอดเวลา ช่วงแรกที่มาอยู่ ผมเข้าใจว่าเหมือนเขาน่าจะโกรธหรือทะเลาะกันหรือเปล่า แต่การพูดเสียงดังหรือว่าการใช้เสียงดังบนท้องถนนเป็นเรื่องปกติของที่นี่ พอผมมีโอกาสได้กลับไปไทยในแต่ละครั้ง ก็ได้เหมือนไป refresh หูของตัวเองด้วยเลยครับ และสิ่งสุดท้ายที่ต้องปรับตัวก็คืออาหาร โดยเมืองเฉิงตูอยู่ในมณฑลเสฉวน และอาหารขึ้นชื่อก็คือพวกหม่าล่าต่างๆ ที่จะมีอยู่ในแทบทุกเมนู และในแต่ละเมนูนั้น อาหารส่วนใหญ่ก็มีความมันด้วย เพราะฉะนั้นช่วงแรกผมก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเรื่องอาหารสักพักหนึ่ง แต่พอเริ่มคุ้นชิน ผมกลับรู้สึกว่าผมชอบอาหารที่เฉิงตูมากที่สุด เพราะมีรสชาติที่จัดจ้าน ไม่ค่อยมีความจืดชืด และก็ด้วยความหลากหลายของเมนูด้วยครับ และนี่ก็คือสิ่งต่างๆที่ผมต้องใช้เวลาในการปรับตัว แต่พอใช้เวลาอยู่กับมันได้นานๆขึ้น ก็เริ่มเป็นความคุ้นชิน และก็ความรักที่มีให้กับเมืองนี้ หากใครที่กำลังตัดสินใจอยากจะมาเที่ยวที่จีนหรือว่าเมืองเฉิงตูนี้ ลองเปิดใจแล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ